เฮ้ยแบบนี้แปลกๆไม่ค่อยรอดว่ะ เจอแบบนี้ที่ไรไม่ค่อยรอด
ได้อยู่ ได้ตันจูอยู่
ได้อยู่กูเห็นมึงตายเรื่อยเลยบอลเนี่ย
<laughs> ได้อยู่ได้ตันจู
วันนี้มึงรอดแค่กี่ครั้งเองกูถามจริง
กระต่ายนะกระต่ายนะกระต่ายนะ
โอ้โหก็คือถ้าวิ่งเข้ามาในซอกรูนี้ก็คือแตก ก็คือต้องบอกลาเนี่ยถ้าวิ่งกระต่ายมันแทบไม่ต้องเล็งเลยเฟี้ยงไปโง่ๆโดน กระต่ายอยู่ฝั่งกู กูโดนบอลกูต้องใช้ไม้
โอเค ถึงบ้าน
อุ้ยโอ้แชท กูอยากจะสโลคลิปให้ดูจริงๆเยสเป็ด
ตู้หน้ารถแดง บ้านใต้ถุน
มาแล้วเนี่ย
สวย นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละทำดีทำดี
กูลืมไปว่ากูไม่มี Dead Hard ว่ะ
ไอ้เชี่ยมันรู้มากว่ะ มันอ้อมนะมันอ้อมนะมันอ้อมนะ
เดี๋ยวกูก็วนขึ้นมาอยู่ดี
โอ้โหมันรู้เหมือนมันรู้
โอ้ยปอนสวยแล้วมึง one tap ไอ้ปอนมึงโดน one tap ปะเนี่ย
โดนดีรออะไร
มันล่าเลยปะ
จะเหลือเหรอ
มันเอาใครก็ได้กูก็ทีเดียวมันก็ทีเดียว ปอนมันไม่เอามึงมั้งเนี่ย
เอาดีรออะไรอ่ะ
โอ้มึงล่อมึงล่อมาทางนี้
วิ่งมั่วเว้ยไม่รู้
ตายตายอย่างนี้ตาย ว่าขวานมันหมดแล้วแหละ ไปหาลุงเลย แม่งช็อตแบบเหี้ยๆเลยมาให้เห็นทุกวันเล่น Dead by เนี่ย โอ้ไปฝั่งนู้นแล้วเหรอ
ขวานหมดจริงด้วยวะ
หมดดิรออะไรอ่ะ
เย้
ดูก็รู้
เอ้ยในเครื่องหนึ่งอยู่
อุ้ยกระดูกแตกฮิวโคตรนานเลยบอล กูไปไกลก่อนเนี่ย
ใช่ใช่ add-on นะ เอ้าขวานมันไม่หมดนี่หว่าทำไมมันไม่ป่าวะ โอ้กูอย่างชอบเลยวะ
มันเครื่องไม่ค่อยโดนเปล่า
เออ
เครื่องไม่ค่อยโดนก็เลยเดินตีดีกว่าไอ้เหี้ยมันเสียเวลามันไง
มีเพื่อนมาช่วยละ
มันอยู่กับลุงปะ
ไม่
เฮ้ยมึงเจอพี่คริสนี่มา มึงเจอคิด
พี่คิดกำลังมาช่วยพี่คิดเอสฟิล พี่คิดเอสฟิลแม่งไม่มีโบโลด้วยแล้วเสือก
เรดฟิล เนี่ยคือช็อตตรงเนี้ยเมื่อกี้คือผมมาตรงนี้แล้วนะเว้ย คือผมมาอยู่ตรงนี้แล้วนะเว้ยตำแหน่งเนี่ยคือตำแหน่งตรงเนี้ยคือปลาไม่โดนอยู่แล้วอะ เหี้ยจริงอะ คือเหี้ยแบบ ผมว่าผมจะไปคอมเมนต์ในเกมอยู่ จะพิมพ์ว่าประมาณว่า เกมดีนะแต่ปิงเหี้ยอย่างเงี้ย <laughs> เน้นๆหน่อยเน้นคำว่าเหี้ยหน่อย มึงออกจากตรงนั้นได้ไหมวะ
มีเฮกรูนปะ
มันไล่คิดบ้านได้ถุน กลับ กูจะไปซ้ำเครื่องลุงอ่ะ
ผมเฮกรูน
ปั่นดิ กูมีกล่อง
เอ้าเหี้ยอะไรของมึงวะ
มาว่ะบอล ยังไงก็เสร็จไอ้เหี้ยเครื่องเนี่ยกูจะบอกให้มันต้องลุกบอลเนี่ยฮะ กูเองเดี๋ยวกูรอให้ กูไปดึงลุง เนียนเนียนนัวเนียแถวเครื่องไว้นัวเนียแถวเครื่องไว้ มันเล่นอย่างนี้ไม่ใช่ผลดีกับมันหรอกจริงๆมันแขวนก่อนแล้วค่อยไป ลุงมีลุกเองนะ
โอเค
เครื่องได้ไหมเครื่องได้ไหม ไม่ได้ปั่นกูว่า
ปั่นอยู่
เอาให้เสร็จสิ
มันปั่น <laughs> ซ้ายอยู่
นิดเดียวเองนั่น
เกือบ99แล้วเนี่ย
ทันปะเนี่ย เออ กูว่านะมันมาหลังบ้านวะ อันนี้เป็นการเดาทาง killer นะทุกคน
บอกเลยจุดกูเนี้ยที่สุดในสามโลก
โอ้ยไม่ดึงดีกว่าไม่มี borrow ไม่อยากทำให้เพื่อนเสียใจครับผมอะ เอาอีกแล้วไอ้เหี้ย เกมเหี้ย ไอ้หน้าเหี้ยเกมเหี้ย
อื้อหือกลางหลังกูเลย
กูเบื่อคือต้องมาฮิวแล้วมันฮิวนานชิบหายเลย สวัสดีส้มเปรี้ยว ไม่มีส้มหวานมั้งอะ ทำไมต้องเปรี้ยวอ่ะ ก็เปรี้ยวตลอดนะ โอ้ยเบื่อแล้วมาพี่แจ็คเก่งอะเบื่อเลยอะ เห็นจนเบื่อแล้วคำเนี้ย เราต้องเปลี่ยนคำเล่นบ้างนี่เล่นแต่คำเดิมๆ
อ้าวมึงหมดแต่ยึกยือ
เหมือนเรากิน
มึงไม่ขวานแต่กูเลยไอเวนมึงขวาน <laughs> ปาไม่โดนอะสามทีอะคิดดูแล้วกัน
เปลี่ยนตัวเล่นแนะนำนะ แนะนำให้ น้องเปลี่ยนตัวเล่นไปเล่นตัวเดินตีดีกว่า น่าจะรุ่งกว่านี้ ของเปรี้ยวแค่ชื่อแต่ของจริงเป็นไง ตัวเราหมายถึงตัวเราเป็นไง ตัวเราหวานเจี๊ยบปะ
ไม่มีใครมาช่วยเลย
มันอยู่ตรงมึงหรือเปล่า
ปั่นสอง
มีรูนนะดิ
เจอพี่คิดเลดฟิล โอ้โหพี่คิดเลดฟิลเป็นแบบ
มันล้มง่ายกันจังวะ
เยอะกว่าผมอีก <laughs> เท่แค่ skin นี่หว่า
ไม่รู้หรอกคนรวยเล่นเกมไม่เก่งหรอก คนรวยเติม คนรวยเติมเยอะแค่นั้นเอง
เออ อยู่เวทเมนต์ครับโอ้
เฮ้ยบ้านใต้ถุนไม่มีเครื่องเหรอมี มันมาบ้านใต้ถุน มึงเครื่องได้แค่ช็อตลูกฟุกนั่นแหละเพื่อน จะบอกอะไรดีๆให้ ลองโดนดิกูร้อง โทเทมไฟอยู่ข้างโต๊ะ
แถวบ้านจะถุนปะ
ใช่ข้างๆบ้านใต้ถุนเลย
50ว่าไม่อยากปล่อยเครื่อง เรียนบอล
ว้าว ดูดิ นี่แค่เบาๆ ไอ้เหี้ยกูลากมาใส่ใครวะเนี่ย อัพเซฟไปเลยแล้วกัน ไอ้ปอนเจ็บอยู่ปะนะไม่เจ็บใช่ไหม ไอ้เหี้ยคุ้มไหมเนี่ย บ้านได้ถุนยังไม่ใช้ไม้ กูเพิ่งใช้แผ่นเดียวแผ่นลงรถอะ เฮ้ยมีคนเข้าตู้
เหี้ย มันรู้มากจังวะ
แผ่นเดียวอะแชทผมใช้ไม้แผ่นเดียวอะในการจูงมาสักครู่เนี้ย
แม่งรู้มากจังวะคือมุมอับด้วยเพื่อนทำไมเป็นรู อ๋อลงให้กูต่างเลยในบัตรโทเทมไฟ
น่าจะเสร็จว่ะผมโดดหน้าต่างโดดอะไรเยอะนะรอบนี้ นี่ไงปอน เพื่อนถ้าเพื่อนปั่นอะเสร็จเอาจริง ได้ปอนตายอีกแล้วเห็นไหม
เพื่อนปั่นบ้านไอ้ตีโอ้โหลุงบิวไม่แอบอย่างเดียวเลยกลัวเกิน
อุ้ย
ไปแล้วเปิดประตูออกแล้ว ฝั่งบ้านเหลือง
โอ้โหเฮียจุกเด็กปิด
ที่เข้าได้
ไว้ โอ้ เปิดยังไงตรงนี้เปิดเสร็จยังตรงไอ้ลุงอ่ะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
น่าจะรอดแล้ว
ลุงบิวมีโบโล
บานนี้ใกล้กว่าเนาะบานลุงอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ไอปอนตายแทบทุกเกมเลยคือ 100% ก็90อ่ะ นี่แถมให้แล้วนะ90เนี่ย
โนวันปะวะโนวันปะวะ มีโนวันไหม
Thank you.
ไม่มีเว้ยโนวัน